สัมภาษณ์ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยมาที่ร้านคุณแม่จู้หรือเปล่า
ยังไม่เคยค่ะ
ใช่ครับมาครั้งแรก
เดือนกันยาปีที่แล้วเคยมาครั้งหนึ่งครับ
เหมือนเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยมาค่ะ
ไม่ค่อยรู้จักค่ะ เพิ่งมาครั้งแรก
ใช่ค่ะ เพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรก
ความประทับใจในร้านคุณแม่จู้
ร้านสวยมากค่ะ
จัดของดีดูง่าย
ก็ดูอร่อย
ก็บรรยากาศร้านครับ มีของหลากหลายครับ packaging ของของก็แบบดูดีน่าซื้อกลับไปฝาก
ตกแต่งสวยครับ แล้วก็ของฝากครบ
ร้านสวยดีค่ะ
ชอบการจัดวางแบบ display ในร้านนะคะ เดินสบายแล้วก็แบบกว้าง
ร้านใหญ่แล้วก็ของเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำสะอาด
ถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างฝากคนที่คุณรัก
ตัวนี้เลยค่ะ ขนมก้องถึง
น่ากินแพ็กเกจสวย
สวยมาก น่าทานมากค่ะ
เต้าซอครับ
ขนมเต้าซอค่ะ
นี่เลยครับน้ำพริกกุ้งเสียบ
อันนี้วันนี้ซื้อเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ
ก็จะเลือกขนมที่เป็นขึ้นชื่อของภูเก็ตนะคะขนมพริกอะไรแบบนี้เพราะว่าชอบกิน
สนใจสั่งซื้อสินค้า สแกนเลย